สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่องอารี Channel นะคะ วันนี้พี่อารีจะพาทุกคนมาตัดเย็บเสื้อทรงกะเหรี่ยงนะคะ ซึ่งใช้ผ้าขาวม้าไทยของเราเองนะคะ ใครที่มีอยู่นะคะในบ้านนะคะ สามารถเอามาตัดเย็บเป็นเสื้อใส่ได้นะคะ โดยที่เราไม่ได้มีพื้นฐานอะไร แต่ว่าถ้า ชมคลิปของพี่อารีและค่อยๆทำตามกันไปนะคะ ก็สามารถเอาไปใส่ได้จริงนะคะ ผ้าขาวม้าไทยเนี่ยนะคะหนึ่งผืนเนี่ยเราสามารถตัดได้หนึ่งตัวนะคะ ส่วนความยาวบางคนก็คิดว่ายาวไป ถ้ายาวไปเราก็ตัดออกได้ แต่ถ้าเราอยากได้คุมสะโพกก็ต้องเอาสุดผ้านี้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัดออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะคะ เสื้อทรงกะเหรี่ยงมันเป็นแบบไหนติดตามกันเลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวตอนนี้นะคะก็ได้ผ้าขาวม้ามาแล้วนะคะ เราก็จะพับครึ่งนะคะ แบบยาวเนาะมันเป็นยาวเราก็พับครึ่ง เอาด้านนอกนะคะ ชนกัน แล้วพับครึ่ง ตามแนวยาว อืม พับครึ่งให้เท่ากันนะคะ ที่สำคัญเลย รอยต่อจะต้องเท่าๆกันด้วยนะคะ เพื่อความสวยงาม ฝั่งนี้จะเป็นฝั่งชายเสื้อ ส่วนฝั่งที่ พับเนี้ยนะคะ เขาเรียกว่า มันเป็นสันทบเนาะที่พับฝั่งนี้จะเป็นฝั่งไหล่นะคะ ไหล่ พับครึ่งแบบยาวเสร็จแล้ว พับครึ่งอีกนะคะ อืม นะคะ ครึ่ง พับครึ่งยาวแล้วครึ่งกว้างนะคะ เรียบร้อย วัด นะคะ ใช้สายวัดหรือใช้ไม้บรรทัดก็ได้นะคะ ถ้าคนที่แบบถ้าคอปกติไม่ลึกมากนะคะ ก็ ประมาณเจ็ดนิ้วนะคะ คือทรงเนี้ยมันเป็นทรงสี่เหลี่ยม ชิ้นคอชิ้นหลังแล้วก็ชิ้นหน้านี้จะเท่าๆกันนะคะ พี่อารีจะวัดลงมานะคะเจ็ดนิ้ว ถ้าใครอยากได้ลึกกว่านี้ก็ได้นะคะ วัดออกมาเจ็ดนิ้วนะคะ เสร็จแล้ว ตัดลงมาเลยค่ะ มันก็จะเป็นแบบนี้ นะคะอันนี้คือตัดแหวกออกมา ส่วนตรงนี้นะคะตรงข้างๆข้างๆเนี้ย มันก็จะเป็น แขนเสื้อนะคะตรงปลายแขนเสื้อ อันนี้ก็จะเจ็ดเหมือนกันคืออันนี้เราจะทำแบบง่ายๆกันนะคะอันนี้ก็เจ็ด เราก็มาร์กไว้นะคะขีดไว้วัดเจ็ดนิ้ว อันนี้ก็เจ็ดนิ้วก็ขีดไว้ พอได้แบบนี้เสร็จ เดี๋ยวเราก็ จะมาเย็บกันเลย นะคะ ถ้า อ่าตัวนี้ใครที่ตัวเล็กหน่อยนะคะก็ อาจจะ ตัดให้มันเล็กลงก็ได้แต่อันนี้เราจะใส่แบบสบายๆนะคะสำหรับคนที่อกประมาณ สามสิบหกนะคะสามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปดนะคะใส่ได้ อันนี้คือตามหน้าหน้ากว้างของผ้าเลย อ่าพอได้แบบนี้เสร็จ อันนี้ด้านข้าง ด้านข้าง ตรงนี้เราจะเว้นเราจะไม่เย็บนะคะช่วงเจ็ดนิ้วที่เราวัดไว้เราจะไม่เย็บเราจะเว้นไว้เพื่อที่จะเป็นส่วนที่แขนเราโผล่ออกมานะคะก็คือช่วงปลายแขนนั่นเองนะคะเราจะเย็บตั้งแต่ตรงตรงนี้เลยนะคะใต้ ไล่ลงมานะคะจนถึงชาย แต่วันนี้เราจะมาทำเป็นชายแหวกเพราะฉะนั้นพี่อาลีก็จะเว้นวรรคตรงเนี้ย แหวกนี่แล้วแต่เราชอบเราจะเหลือเท่าไหร่ก็ได้นะคะตามใจชอบ อ่า เดี๋ยวเรามาเย็บกันเลยไปเลยค่ะ ค่ะเดี๋ยวอันนี้เราจะมาเย็บชิ้นข้างนะคะเมื่อกี้เย็บชิ้นกลางแล้วพอดีว่าความจำมันเกิดมีปัญหาอีกแล้วนะคะอันนี้เราจะเย็บข้างนะคะ ใครที่อันนี้ตรงปลายนะคะเห็นไหมลายผ้าตรงปลายอาจจะตรงชายชายเสื้อนะคะ ใครที่อยากแหวกเราก็เอาแหวกตามที่เราต้องการก็ได้หมายถึงว่าผ่าข้างนะคะวันนี้พี่อารีจะทำแหวกข้างจนถึงลายนี้เลยเพราะฉะนั้นส่วนนี้เราก็ไม่ต้องเย็บเราก็จะเย็บตั้งแต่ตรงที่เราต้องการจะแหวกใช่ป่ะนะคะเย็บขึ้นมานะคะจนถึง แขนแขนนี้ก็ จากไหล่มาถึงแขนเราวัดไว้เจ็ดนิ้วนะคะก็ก็จะมี ช็อคขีดนะคะบางๆไว้คือตรงนี้นะคะอาจจะมองไม่เห็น เดี๋ยวเราจะเอาเข็มหมุดกลัดทิ้งไว้ อันนี้คือช่วงแขนนะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาเย็บกันเลย อันนี้ทิ้งไว้เลยต้องการแหวกแค่ไหนเราก็ทิ้งไว้ เย็บย้ำ ครึ่งนิ้วเหมือนเดิม สังเกตได้ว่า ตรงเนี้ย มีเย็บมาแล้วนะคะเป็นแบบผ้าขาวม้าที่เย็บขอบมาสำเร็จรูปมาแล้วนะคะเราก็ ไม่จำเป็นต้องมาเลาะออกนะคะเราก็ปล่อยไปแบบนั้นแหละ อ๋อต้องขอโทษด้วยนะคะอันนี้เราจะวัดออกมาแปดนิ้วนะคะเจ็ดนิ้วรู้สึกว่ามันจะแคบไปเอาเจ็ดนิ้วเออเอาแปดนิ้วนะคะ เจ็ดแปดแปดนิ้ว ไหล่จนมาถึงอันนี้นะคะวงแขนเราจะเอาไว้แปดนิ้วนะเปลี่ยนใหม่แล้วนะคะ เจ็ดนิ้วนั่นสำหรับคนที่ตัวเล็กหน่อยนะคะ ได้อยู่ ถ้าแปดนิ้วนี่สำหรับใส่แบบสบายๆนิดนึง ตรงไหล่เนี้ยไหล่นะคะช่วงช่องแขนนี้เราไม่ต้องเย็บเราจะข้ามมาเย็บตรงที่เรามาร์กไว้นะคะแปดนิ้ว เผื่อริมไว้สัก ครึ่งนิ้วนะคะ อันนี้เราจะปล่อยแหวกให้มันถึงลายตรงนี้พอดีนะคะ เราก็ย้ำถึงแค่แหวกพอดี ส่วนตรงปลายก็เอาไว้แบบนี้แหละ นะ แล้วก็มาเย็บ เก็บรายละเอียด พอมันเป็นแบบนี้ เราก็เย็บพับออกมานะคะอันนี้คือชายเสื้อ เย็บไป อันนี้ก็คือกลายเป็นผ่าข้างละ เย็บไปอ้อมผ้ามาเลยนะคะ ทำทั้งสองด้านนะคะเท่าๆกัน อ่า เห็นภาพไหมเอ่ย เย็บล้มตะเข็บลงนะคะเย็บเก็บรายละเอียด อ้อมนะคะไล่ไปถึงไปโอ้ถึงไหล่นะคะถึงไหล่แล้วก็อ้อม อ้อมมาเรื่อยๆนะคะ จนถึงปลายอีกนะคะแล้วทำทั้งสองฝั่งเลย อันนี้คือสำหรับคนที่อยากจะเก็บรายละเอียดดีๆ ถ้าเราไม่เก็บรายละเอียด เราก็แค่นั้นแล้วก็โค้งเลยก็ได้ไม่เป็นไร แต่อันนี้เราจะมาเก็บรายละเอียด อันนี้ก็จะสะดวกนิดหนึ่งเพราะว่าผ้าตรงริมเนี่ย เขาเย็บมานะคะสำเร็จแล้วเราก็ไม่ต้องมาเก็บรายละเอียดเยอะเพราะว่า เราไม่ต้องมาพับเพิ่ม โอ้ลืมดูโทษที อ้อมเลยนะคะโอ้ พับเย็บประมาณอ่าหนึ่งเซนนะคะ โอ้ไม่ใช่หนึ่งเซนครึ่งนิ้วอันนี้พับ เมื่อกี้เราเริ่มเย็บจากตรงนี้อ้อมไปถึงไหล่แล้วก็ลงมามาถึงชายอีกนะคะอีกข้างอีกฝั่งหนึ่ง ทำอย่างนี้ทั้งสองด้านเลย ตรงปลายเนี่ยพยายามไม่ให้มันเลยนะคะด้านที่เราพับไม่ให้มันเลยตัวเสื้อนะคะพยายามเก็บรายละเอียดด้วย เสร็จแล้วก็ตัด นะคะใกล้จะเสร็จแล้ว เมื่อกี้ชิ้นกลางนะคะพี่อาลีเย็บนะคะชิ้นกลางก็จะทำเหมือนช่วงวงแขนนี่แหละนะคะทำเหมือนกันแต่พอดีว่าถ่ายวิดีโอแล้วมันหายนะคะมันหาย ทำเหมือนกันเลยแต่ว่า อันนี้มันเย็บผ่าข้างนี้เย็บผ่าแต่ชิ้นกลางนี้เราเย็บจนสุดเลยนะคะต่างแค่ตรงนี้เอง อันนี้พับเย็บข้างอีกด้านหนึ่งโอ้ย ถ้ามีมือก็สอยมือเล่นๆไปอันนี้มันไม่ใช่ไม่ไม่ได้ใช้แพทเทิร์นอะไรเลยนะคะมันเป็น ผ้ามาจาก ต้นฉบับแบบไหนเราก็เย็บแบบนั้นเลยมันเป็นสี่เหลี่ยมธรรมดา เป็นทรงเสื้อ ทรงกระเหรี่ยง อันนี้คืออ้อมวงแขนนะคะวงวงวงแขนก็จะ อ้อมมันจะก็จะเป็นช่องแบบนี้นะคะ อันนี้จะเสร็จแล้ว เรียบร้อยนะคะ เสียดายมากช่วงคอไม่ได้เก็บไว้ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า พอเสร็จแล้วมันจะออกมาเป็นยังไงเวลาเราใส่นะคะ โอเค ติดตามกันเลยจ้ะ สวัสดีค่ะโอ้สวัสดีอีกแล้ว อันนี้นะคะเป็นชิ้นกลางนะคะ เราจะเย็บตั้งแต่เนี่ยนะคะ ชายไปถึงปุ๊บเย็บ นี่คือชิ้นกลางนี่มันจะยาวเลย และมันจะมีช่วงหนึ่งที่เพื่อทำผ่าช่วงคอนะคะ อันนี้นะคะ แล้วก็เย็บยาวไปสุดเลยนะคะ อันนี้ พี่อารีเย็บเรียบร้อยแล้วนะคะ พอดีว่าตั้งใจจะถ่ายวิดีโอของไอ้ ผ้าขาวม้าสีแดงเมื่อกี้นะคะ แต่ว่าไม่ไม่ทันแล้ว อันนี้นะคะ เราก็จะเย็บล้มตะเข็บ อันนี้เย็บแล้วรอบหนึ่ง เดี๋ยวก็ เย็บให้ดู อันนี้คือชิ้นกลางนะคะ ตรงเนี้ย เราจะแบะตะเข็บนะคะ แบะ แบะตะเข็บแล้วพับพับนิดนึงนะคะ อันนี้คือเก็บรายละเอียดมันจะดูแบบดูสวยหน่อยนะคะ แหวกเนี้ยก็พับไป ใครที่แบบเร่งรีบนิดนึงก็ สามารถแบบ โพ้งนะคะ โพ้งเก็บริมไปได้เลยก็ได้นะคะ ใครไม่มีจักรโพ้งก็พับเย็บแบบนี้นะคะ มันก็จะสวย จะดูแบบดูดี อันนี้นะคะ พับเย็บ ทำอย่างนี้นะคะ ทำอ้อมจากตรงนี้นะคะ อ้อมไปแล้วก็ก็จะมาทำอ้อมมาถึงฝั่งนี้ ฝั่งนี้ก็ทำเหมือนกันนะคะ ทำทั้งสองฝั่งเลย อันนี้คือชิ้นกลางนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นช่อง สำหรับอรอบคอเรานะคะ อันนี้เราก็ พับไปเลย วิธีการเย็บหรือขั้นตอนการเย็บมันก็จะมีหลายแบบแล้วแต่เราจะเลือกใช้แบบไหนง่ายสะดวกนะคะ ก็เลือกใช้เอาแต่การพับนะคะ เก็บริมแบบนี้พี่อารีจะชอบมากกว่า เพราะมันดูแบบ ดูทน ดูทนทานนะคะ แล้วก็ ดูแบบดูเรียบร้อยนิดนึง นะคะ เดี๋ยวทำไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้คือใกล้จะสุดแล้วนะคะ ใกล้จะถึงชายแล้วเราก็พับชายไว้รอเลยก็ได้นะคะ พับชายไว้รอเพื่อ อ่า เรากลัวว่ามันจะไม่เท่ากัน หมายถึงว่าตัวที่พับเนี่ยนะคะ มันจะยื่นออกไป เนี่ย หมายถึงว่าตัวเนี้ยมันจะโผล่ออกมาข้างนอกนะคะ เราก็พับไว้เผื่อเลยก็ได้ หรือถ้ามันเหมือนจะเกินเล็กน้อยเราก็สามารถ สามารถว่ะ สามารถดันไปนิดนึงนะคะ อ่า อันนี้คือสุดไปแล้วข้างหนึ่งนะคะ อันนี้เฉพาะชิ้นกลางอยู่นะ แล้วเราก็กลับด้านมาฝั่งนี้นะคะ ก็เย็บอันนี้ต่อเลยนะคะ เย็บย้ำนิดนึง ลูดนิดนึงก็ได้นะคะ มันจะได้เรียบเรียบ พับเสร็จนะคะ ก็รูดนิดนึง เป็นไงบ้างคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อันนี้คือใส่ทับกับผ้านะคะ เออ กับเสื้อผ้าของเรา อันนี้จะเป็นทรงกระเหรี่ยงนะคะ เป็นสี่เหลี่ยมธรรมดานะคะ สามารถใส่ช่วง อ่า ไปเที่ยวเที่ยวทะเลใส่เล่นใส่อะไรได้หมดนะคะ เลือกผ้าที่มันนิ่มๆ อ่า ก็ ก็จะดีนะคะ มันผ้าขาวม้ามันมีแบบทั้งใยอะไรนะ ใยโพลีเอสเตอร์ ใยฝ้ายธรรมชาติก็เลือกที่เป็นฝ้ายนะคะ ใส่ ใส่ก็สบายดีนะคะ ใครที่ชอบแนวนี้ก็สามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ ตรงเนี้ยความกว้างของแขนก็ อ่า แปดนิ้ว คอมาถึงไหล่เจ็ดนิ้วนะคะ แล้วก็จากไหล่ไปข้างหลังอีกก็เจ็ดนิ้วนะคะ คือตัดพร้อมกัน ตรงข้างหน้านี้จะผ่าหรือไม่ผ่าก็ได้นะคะ แต่ว่าคือตัวมันใหญ่อยู่แล้วอ่ะ เราก็ถ้าไม่ผ่ามันจะมีขั้นตอนเย็บอีกแบบหนึ่ง ซึ่งมันอาจจะยุ่งยากหรือไม่ก็มันไม่ได้ยุ่งยากแต่มันงงๆสำหรับคนที่ไม่เคยเย็บนะคะ ก็นะคะ ก็เอาใจช่วยนะคะ นี่เป็นทรงสี่เหลี่ยมธรรมดาผ่าข้างนะคะ ใครผ่าก็ได้ไม่ผ่าก็ได้นะ อันนี้ค่าก็ เดี๋ยวจะมาลองใส่อีกหนึ่งตัวนะคะ เป็นไงบ้าง อันนี้จะมีผ่าข้างนะคะ โอ้ยสายไมค์เรานะคะ มีผ่าข้าง สีนี้ก็สวยนะคะ